อ่าครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาราตะ อ่า fish market นะฮะ นี่คือสัญลักษณ์นะ นี่คือมีปลานะเพื่อนๆ โอเคครับ เราเดี๋ยวจะเข้าไปกันนะ ข้างในว่ามีอะไรน่ากินบ้างครับ อ่า สัญลักษณ์ปลา อ่ะ เฮ้ย นี่มันโซนของฝากนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันมีอะไรกินบ้าง เนี่ยก็จะมีเป็นร้านเป็นร้านนะเพื่อนๆ โอ้ นี่คือปลาปักเป้า ปลาปักเป้าผมมากินไปแล้วนะ สองพันเยน โอ้โห นี่มัน wholesale เลยนะเนี่ย สองพันเยนนี่คือสามถาดเลย อันนี้ผมกินแล้ว อร่อย หนึบหนึบ ตรงนี้คือไฮไลท์นะเพื่อนๆ ที่เขา มาถ่ายกันนะฮะ ก็ไฟปิดนะฮะวันนี้พอผมมาวันพุธ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่า ไอ้ในนี้ก็มีคุณเปียเนี่ย แต่ว่าเรามาดูข้างนอกดีกว่านี่ อ่า เป่าฮื้อ สองพันเยนตัวหนึ่ง ใช่ไหม น่าจะใช่ แปดร้อยเยน ตัวใหญ่นะเนี่ย เอ๊ะ หนึ่งพันเยน อันนี้เป็นหอย หอย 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 หอยหวาน หนึ่งพันห้าร้อยเยนหนึ่งถาด สองพันเยน มีไข่ มีโน่นนี่นั่นนะฮะ มีอูนิ อูนินี่พันแปดร้อยเยน อูนิพันแปดร้อย อ่า อันนี้เท่าไหร่ How much?
This one?
ใช่ อ๋อ สองพันห้าร้อยเยน อูนิสดนะเพื่อนๆ ตรงนี้คือตัวไฮไลท์ที่คนเขาหยิบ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  นะฮะ เห็นไหมฮะ เออ ชิ้นละสามร้อยเยน อันนี้ อันนี้ที่เขาหยิบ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 ไง อันนี้ก็เป็นซุป ซุปปลาไหลมั้ง อ๋อ ซุปปลาปักเป้า เครื่องในปลาปักเป้า สี่ร้อยเยน อันนี้หนึ่งพันเยนนะเพื่อน เห็นไหมฮะ อันนี้ก็พันเยน ปลาหมึก สองพัน เยน โอ้โห น่าสนเลยน่าสน นี่สามร้อยเยน
こちら揚げたてとなっております。
ไอ้นี่ก็สามร้อยเยน ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย
美味しいですよ、そちら。頭がふたつ入ってます。
ไอ้นี่เป็นปลา
いらっしゃいませ。
ไอ้นี่มันเป็นปลา เป็นปลาทอด ฮะ
เอาดิ
เดี๋ยวเอาใช่ไหม ไอ้นี่ก็เป็น อ่า ปลานะฮะ นู่นนี่นั่นนะฮะ เพื่อนๆซาซิมิ ไอ้นี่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 สองพันสองพันสองร้อยเยน นี่ อูนิ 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 ไอ้นี่พันแปดร้อยเยน มีอูนิ อ่า มีไข่ปลา อ่า สองพันเยน สองพันเยน ปลาไหล ปลาไหลพันเจ็ดร้อยเยน โอ้อ๋อ หน้าข้าว อันนี้ก็เป็นปลานะฮะ เป็น เป็น เป็นทุกอย่างนะ ทุกอย่างคุณสามารถเลือกแล้วก็ อ่า เก็บเข้าไปในบล็อกได้ โอ้นี่ก็ตัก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  สี่ร้อยเยน สี่ร้อยเยนทุกอย่างเลยนะ สามร้อยเยน เห็นไหม ยาวถึงนู่นเลย ไอ้นี่ก็เป็น เป็นหอย ห้าร้อยเยน เฮ้ย ทำไมมันดู
一皿でごひゃくえんになってます。いかがですか？
ห้าร้อยเยน เฮ้ย ของเยอะอยู่นะ ปู ไอ้นี่พันสองร้อยเยน มีไข่ มีอูนิ ทุกอย่างเลย พันสองร้อยเยนเมื่อกี้มีเป็นบล็อกอูนิฝั่งโน้นนะ กับไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันมีอูนิด้วย พันแปดร้อยเยน แล้วมีไข่ แล้วก็มีเอ่อเนื้อปลาแซลมอน แล้วเดี๋ยวเรา คุณอยากได้ตัวนี้ใช่ไหม กับกุ้งใช่ไหม โอเค เอาตัวนี้ดีกว่าวะ เออว่ะ โอเค すみません
นี่ไงเขาไม่คิดตังค์อยู่นี่อยู่นี่
ฮะ เจ๊ one what this ตอนแรกเนี่ยเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นก็พูดไม่รู้เรื่อง ให้ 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 เฮ้ย ราดมายองซอสได้นะ
เอาเหรียญไหมมีเหรียญ
<laughs> โอ้ยชี่ <laughs>
มาเหรียญขอเหรียญ
ได้ได้ได้ ไอ้นี่พันเจ็ด เรกาโตสมาสตา <laughs> เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อาริกาโต โอ้เพื่อนๆดูนะ วันนี้วันพุธนะ อย่ามาวันเสาร์นะแม่แนะนำให้มาวันเสาร์ ดูดิโอ้โหคนเต็มเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันเพื่อนๆหาที่นั่งกันครับเพื่อนๆหาที่นั่งโซย ดูดิ คนนี่ตรึมเลยเนี่ย นี่คือหอยเม่นแล้วก็ไข่ปลาแซลมอน แล้วก็มีอูนิโอ้โหเพื่อนๆอูนินี่ชิ้นเบ้อเร่อเลย แม่งสุดยอดเลยเนี่ยดูดิ ไอ้นี่เป็นอ่าอันนี้คืออะไรคุณเปียไม่รู้เลย
ปลาหมึก
คุณเปียข้างในนี้มันมีรอยน้ำมันอะไรเปล่า
ไม่มี
ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็มีมีเอ่อมีกุ้งนะเพื่อนๆมีกุ้งสารพัดสารพัดปลา ไอ้นี่รู้สึกพันสามร้อยเยน ไอ้นี่ก็พันสามร้อยเยนเพื่อนๆ แม่งแดกกระจายเลยงานนี้ เออ เดี๋ยวคุณถ่ายไปที่ตรงที่ทะเลนี่เป็นกุ้งกุ้งอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนๆ <coughs>
คุณเอาไปถ่าย
เห็นไหม โอ้โหสุดยอดเลยเห็นไหมเพื่อนๆ มีทุกอย่างเลยนะนี่คือคือตลาดปลาคาราตะนะเพื่อนๆ อ่ะ ตลาดปลาคาราตะแซลมอนทูน่าโอโทโร่ชูโทโร่ อ่า อูนิไข่ปลาแซลมอนโอ้โหเพื่อนๆแดกกระจายเลยเพื่อน ดูดิบรรยากาศนะคนก็มากันนะนี่ โอเคครับเรามากินครับเพื่อนๆ โอ้โหสุดยอดนะอร่อยมากมื้อนี้